สวัสดีพี่น้อง FC สายบุญสายเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงทุกท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องมหา Chanel ทุกท่านครับ พบเจอกันอีกเช่นกันครับพี่น้อง วันนี้ณเวลานี้ผมมาอยู่ที่ วัดนางชีในพื้นที่เขตภาษีเจริญครับ มาตามคำสัญญาที่ได้ลั่นวาจากับพี่น้อง FC สายเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงไว้ครับ ว่าจะมาขอเลขเด็ดองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณให้อีกครับ หลังจากงวดที่แล้ววันที่1 กันยายนที่ผ่านมา องค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณวัดนางชีแห่งนี้ก็ให้เข้า2ตัวเต็มๆแล้วครับพี่น้อง ท่านให้64เลขมันออก94 9เข้า6ก็ตัวเดียวครับพี่น้องกลับไปกลับมาครับ ก็ถือว่าท่านให้เข้านะครับวันนี้ก็เลยมาตามติดให้พี่น้อง FC สายเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง อีกหนึ่งงวดครับพี่น้องมาทำตามสัญญาที่เคย ลั่นวาจาครับพี่น้อง FC ไว้ครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับพี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาตตั้งขากล้องดีๆสักหน่อยนะครับเตรียมอุปกรณ์สักครู่นะครับแล้วพาพี่น้อง FC ไปชมภาพบรรยากาศด้วยกันครับตามผมมาครับ ครับพี่น้องตอนนี้ผมตั้งกล้องอยู่มุมไกลไปหน่อยนะครับ เพราะว่าอยู่ตรงกลางทางครับ กลัวจะเกะกะรถเข้าออกครับพี่น้องเดี๋ยวก็จะมีรถมอเตอร์ไซค์รถใหญ่ เข้าออกครับก็เลยต้องตั้งกล้องอยู่ไกลนะครับพี่น้อง เดี๋ยวช่วงทำพิธีเสร็จแล้วก็ จะไป ถ่ายมุมใกล้ๆพี่น้องรับชมนะครับเดี๋ยวตอนนี้ขออนุญาตตั้งกล้องอยู่มุมไกลหน่อยนะครับ ให้พี่น้อง FC ชมภาพบรรยากาศไปด้วยกันครับถ่ายทำการให้เห็นขอการให้เห็นสวดการให้เห็นครับพี่น้องไม่มีจุกตาครับ ถูกคือถูกผิดคือผิดก็ว่ากันไปครับพี่น้องแต่บังเอิญงวดที่แล้ววันที่1 กันยายนที่ผ่านมาท่านให้เข้าครับงวดนี้ก็เลยมาตามติดให้ต่อครับพี่น้อง เพื่อจะนำไปเสี่ยงโชคงวดหน้าวันที่ 16 กันยายนอีกไม่กี่วันที่จะถึงนี้ครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ 8 ครับพี่น้อง ที่ผมมาถ่ายทำขอโชคในวันนี้ เดี๋ยวทำพิธีเสร็จแล้วผมก็จะเอากล้องไปจับภาพใกล้ๆชมนะครับตอนนี้ขออนุญาตตั้งมุมไกลสักหน่อยนะครับเพราะว่ามีรถเข้าออกครับ กลัวจะเกะกะ รถสัญจรไปมาครับพี่น้อง ต้องขออภัยด้วยนะครับ ครับไปชมบรรยากาศด้วยกันครับ
ไม่มีงานมาช่วยเราวันนี้เพราะเรามาทำบุญก่อนนะ นี่ใครเนื้อออก
9 ดอกใช่ไหม 3 4 5 6 7 ครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ทำพิธีขอโชคลาภองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ตามที่พี่น้อง FC รับชมนี่แหละครับ เดี๋ยวพาไปชมเลขเด็ดด้วยกันต่อครับ ตามผมมาครับ เดี๋ยวขออนุญาตตั้งขากล้องดีๆสักหน่อยนะครับพี่น้อง เพราะว่ากระถางธูปมันสูงมากครับ สูงฝ่าขากล้องผมอีกครับ ผมเอาขากล้องชุดเล็กมาครับพี่น้อง ถ้าถ่ายทำงานบุญงานบวชและเหก็จะเอาชุดใหญ่ครับ วันนี้มาขอโชคลาภเลยเอาชุดเล็กมาครับ บังเอิญว่าขาตั้งกล้องผมสั้นมาหน่อยครับ ครับพี่น้องมาลุ้นเลขกันต่อครับ หลังจาก ตั้งอุปกรณ์เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ลุ้นไปด้วยกันครับพี่น้อง ว่างวดหน้าวันที่ 16 กันยายนอีกไม่กี่วันที่จะถึงนี้ องค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณท่านจะเมตตาให้เลขเด็ดอะไรกับเรา หลังจากงวดที่แล้วท่านเมตตาให้64แต่มันออก94ครับพี่น้องก็ถือว่า ท่านให้เข้านะครับ6กับ9ตัวเดียวกันครับพี่น้อง คิดว่าคงมีพี่น้อง FC ที่รับชมเมื่องวดที่แล้วคลิปที่แล้วคงจะโชคดีนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีงวดวันที่1กันยายนที่ผ่านมาด้วยนะครับ วันนี้ เป็นวันที่8กันยายนครับพี่น้อง ช่องมหา Chanel ก็มาติดตามให้อีกหนึ่งวันครับ ถ้าเข้าอยู่บ่อยๆก็จะมาติดตามให้อยู่บ่อยๆครับ วันนี้มาเป็นงวดที่2ครับพี่น้อง ก็ขอให้พี่น้อง FC สายเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงทุกท่านที่กำลังเข้ามารับชมอยู่ในขณะนี้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ การลงทุนย่อมมีการเสี่ยงครับพี่น้อง ผิดถูกเป็นเรื่องธรรมดาครับ การเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ไม่มีใครรู้ว่าเลขมันจะออกอะไรครับพี่น้อง ก็ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับ ถูกใจท่านใดก็ลองนำเก็บไปพิจารณาดูนะครับไม่ถูกใจท่านใดก็ปล่อยผ่านเลยครับไม่ว่ากันครับ เอามาฝากไว้เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ ผิดถูกคงจะไม่ว่ากันนะครับเอามาฝากด้วยใจครับ ก็ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับ ลุ้นไปด้วยกันครับพี่น้อง ตัวแรก ก็เริ่มขึ้นมาแล้วครับ พี่น้อง FC เห็นเป็นเลขอะไรครับ ก็เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันมงคลอีกหนึ่งวันครับพี่น้องที่ช่องมหา Chanel ก่อนที่จะมาทำพิธีขอเลขเด็ดองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณวัดนางชีแห่งนี้ วันนี้ก็มีพิธีใหญ่ครับพี่น้อง มีพิธี บรรจุหัวใจ หลวงพ่อพระศิวลี องค์ใหญ่ที่สุดในกรุงเทพครับณวัดนางชีแห่งนี้ครับ ช่องมหา Chanel ก็เพิ่งไป ร่วมพิธีมาสักครู่ใหญ่ๆครับพี่น้องคนเยอะมากครับ หลังจากเสร็จพิธีแล้วก็เลยมาทำพิธีขอโชคลาภองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณต่อครับ ก่อนที่จะมาเปิดกล้องขอโชคลาภ ก็มีญาติโยมเยอะพอสมควรครับพี่น้องผมต้องรอจังหวะ ปลอดโปร่งผู้คนครับหลังจาก เสร็จพิธี บรรจุหัวใจพระศิวลีคนก็มากราบไหว้องค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณองค์นี้ครับ ผมก็เลยต้องรอจังหวะให้ผู้คนลดน้อยลงสักหน่อยครับก็เลยมาทำพิธีขอโชคลาภ องค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณต่อครับ ไม่แน่ครับพี่น้อง วันนี้ไปทำบุญบรรจุหัวใจหลวงพ่อพระศิวลีมาสักครู่ใหญ่ๆก็จะมาขอโชคลาภองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณ อาจจะโชคดีก็ได้ครับพี่น้อง หลังจากงวดที่แล้วท่านเมตตาให้แล้ว2ตัวครับพี่น้อง งวดนี้ก็เลยตามติดให้อีกครับพี่น้อง ถ้าท่านให้เข้าอีกก็จะมาตามติดอยู่เรื่อยๆครับ ถ้าท่านให้ไม่เข้างวดนี้ก็อาจจะเว้นครับพี่น้อง ก็ไม่แน่ครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับพี่น้อง ท่านอาจจะเมตตาก็ได้ครับ พี่น้อง FC เห็นเลขชัดไหมครับ นี่ผมขยาย ให้อยู่หน่อยนะครับ ขยายแทบสุดแล้วครับ ในสายตาผมดูแล้วตัวแรกเหมือนจะเป็นเลข5หรือเปล่าครับพี่น้อง ตัวที่2ดูทรงแล้ว เหมือนจะเป็นเลข8หรือเปล่าครับ อันนี้ในสายตาผมนะครับพี่น้อง FC เห็นเป็นเลขอะไรก็เข้ามาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ แล้วแต่สายตาของแต่ละท่านครับ ถูกใจท่านใดก็ลองนำไปเสี่ยงโชคดูนะครับ ไม่ถูกใจท่านใดก็ปล่อยผ่านได้ครับไม่ว่ากันครับเอามาฝากไว้เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ ก็ขอให้พี่น้อง FC ทุกท่านที่กำลังเข้ามารับชมอยู่ในขณะนี้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ถูกใจท่านใดก็แชร์แบ่งปันบอกบุญให้กับคนอื่นบ้างนะครับ เขาจะได้มีโชคมีลาภร่วมกับเราครับพี่น้อง เราไม่หวงเลขกันครับไม่เก็บเลขไว้คนเดียวครับแชร์แบ่งปันกันไปครับพี่น้องได้บุญได้กุศลนะครับ พี่น้อง FC ท่านใดที่เพิ่งเข้ามารับชมใหม่ๆยังไม่ได้กดติดตาม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องมหา Chanel ด้วยนะครับ ช่องมหา Chanel จะได้มีกำลังใจมาหาเลขเด็ดแบบนี้มาฝากอยู่บ่อยๆครับ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เผื่อช่องมหา Chanel ไปหาเลขเด็ดที่ไหนก็แล้วแต่มันก็จะได้แจ้งเตือนส่งตรงไปยังหน้าจอมือถือของท่านครับ ท่านก็จะได้รู้ได้เห็นก่อนใครและนำไปเสี่ยงโชคก่อนใครโดยที่ท่านไม่ต้องออกไปแสวงหาที่ไหนครับ รอรับเลขเด็ดจากการแจ้งเตือนส่งตรงจากช่องมหา Chanel เลยนะครับ ช่องมหา Chanel ก็มีเลขเด็ดมาฝากพี่น้อง FC สายเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงอยู่เป็นประจำครับ ก็ขอโชคดีทุกท่านนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มมี ญาติโยมอยู่หลายๆท่านครับเริ่มทยอยกันมากราบสักการะบูชาองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณครับ ช่วงก่อนหน้านี้ก็เยอะครับ ตอนนี้ก็เริ่มทยอยกลับไปบ้างแล้วก็เริ่มเบาบางลงบ้างครับ แต่ก็ พอมีปะปายครับ หมุนเวียนสับเปลี่ยนกันไปครับเริ่มทยอยกันมาเรื่อยๆครับ คงจะมาขอโชคขอลาภ เหมือนกับเรานี่แหละครับ ตอนนี้ขึ้นมาแล้ว2ตัวครับพี่น้อง เลขดำ ทำมึนแหละครับมองแทบจะไม่เห็นเลขเลยครับก็พอเห็น เป็นลางๆครับ ผมดูแล้วในสายตาผมตัวแรกน่าจะเป็นเลข5นะครับ ตัวที่2น่าจะเป็นเลข8นะครับ ตัวที่3นี่ ยังกำกวงครับพี่น้องไม่ค่อยชัดครับ พี่น้อง FC เห็นเป็นเลขอะไรก็ลองคอมเมนต์เข้ามาบอกก็ได้นะครับ ลุ้นมาด้วยกันครับพี่น้อง ผิดถูกคงจะไม่ว่ากันนะครับ เอามาฝากด้วยใจครับ ไม่มีเรียกร้องค่าตอบแทนใดๆทั้งสิ้นครับ เอามาฝากไว้เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ ผิดถูกคงจะไม่ว่ากันนะครับ ก็ลองเก็บไปพิจารณาดูนะครับพี่น้อง ตัวที่3ผมก็มองไม่ชัดครับ พี่น้อง FC เห็นเป็นเลขอะไรครับ ลองพิจารณาดูนะครับ ลองวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับแคปหน้าจอและลองขยายดูนะครับ ตอนนี้ก็มี พี่น้องชาวบ้านที่มาร่วมทำบุญณวัดนางเชียงนี้ก็ มาร่วมสอดส่องช่วยพิจารณาด้วยครับ คงจะมาทำบุญหลวงพ่อพระศิวลีเมื่อสักครู่นี้แหละครับ ก็เลยเตลิดมาขอโชคขอลาภขอพร องค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณด้วยกันครับ นี่คือโฉมหน้าผู้ใจบุญครับมาร่วมงาน หลวงพ่อพระศิวลีใช่ไหมครับวันนี้
ใช่ครับ
ครับผม ช่องมา Channel ก็เพิ่งไปขอพรไปร่วมถ่ายทำมาสักครู่ครับ
เปิดดูในช่องแล้วครับติดตามไว้
ครับพี่น้องมาชมกันต่อครับ ตัวที่3เหมือนจะเป็นเลข5หรือเปล่าครับพี่น้อง
585เนาะ
น่าจะหามครับงวดนี้
น่าจะหาม
ในสายตาผมดูนะครับกับ
นี่585นี่
คุณพี่ที่มาร่วมชมด้วย
นี่หวย
แกก็บอกว่า
ไว้นี่558
3ตัว585ครับพี่น้อง
เนี่ยเนาะ
พี่น้อง FC เห็นเป็นเลขอะไรครับ
หวยลาวออกหลายทีแล้วแต่เราจับตัวไม่ถูก
เข้ามาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ในสายตาผมดูแล้วเป็นเลข3ตัวก็585ครับ ตามนี้ครับพี่น้อง
เพิ่งมาจุดประทัดไปพี่558มันยังอยู่นะเดี๋ยว558เลขเดียวกับพี่เลย ทำไมพี่วันนั้นบอกว่าได้หวยลาวไป3ตัว
ตรงนี้ก็เป็นประทัด ที่ญาติโยมมาทำบุญมาถวายให้กับองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณครับ เลขเดียวกับมหา Chanel เลยครับเพียงแค่ มันสับกันไปสับกันมาครับ มหา Chanel เป็นเลข585ครับ อันนี้เป็นญาติโยมที่มาทำบุญมาถวายประทัด เป็น558ครับพี่น้อง ก็ขอพี่น้อง FC
ให้การขับรถ
เก็บไปพิจารณาดูนะครับใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ วันนี้เอาเลขมาฝากหลายเลขเลยครับ แต่เลขของผมเป็นเลขนี้นะครับ อันนี้เลขของผมนะครับ ครับพี่น้องก็พาพี่น้อง FC สายเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ชมเลขเด็ดจบเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ก็ต้องขอจบคลิปลาพี่น้อง FC สายเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงทุกท่าน ไปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ